นี่ครับเช้าวันเสาร์ ไม่ใช่เช้าดิจะบ่ายแล้ว วันที่ 7 เดือนกันยา 2556 อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ รถเยอะสุดยอดแล้วไม่ต้องห่วง ดูบรรยากาศภายในร้าน
ไปก็ได้ยัง
ยืนรอกันครับ เครื่องไม่พอเล่น
ไอ้กี่ดอกก็ได้ กี่ดอกก็ได้
ระบบดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ อำเภอนี้มีไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
เฮ้ยบนเฮ้ยบน ไม่มีใครพกว้าทุกคนเลย
โอเคครับ